ร่วมเล่นในรุ่นเนี้ย ชื่อรุ่นอะไรก่อน
เด็กๆอยากเล่น
วัยรุ่นลาซาด้าครับ
วัยรุ่นลาซาด้า
อ๋อ
หางบัตรไปอีก
เก็บหางบัตรไว้ลุ้นมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ
เฮ้ยแจกมอเตอร์ไซค์อีกเหรอ
โอ้โห ได้มอไซค์กลับโอ้โห
แจกรถอะไร
จากมีโอครับ
แจกมีโอเลยเหรอ
โอ้โห
สถิติรถเบอร์ สมัครเบอร์เยอะที่สุดคือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เบอร์ รุ่นเดียว
อืมสองร้อย
แล้วตัวขี่
ตัวขี่ก็เอามาจากบ้านๆเลยครับ
อย่างนี้
ยังไม่มีชื่อ
เองบ้านๆ
ไม่มีครับ
บ้าน
ไหม
บ้านๆไม่เคยขี่ในงานในถ้วยไม่เคยไม่เคยขี่ใน
ว่าไม่เคยไม่เคยขี่ในสนามครับ
อ๋อคือไม่เคยขี่
สนามครับ
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ
อยู่กันที่สนามจอหออีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาสังเกตการณ์ที่สนามนะฮะ ในรายการแข่งขันนะฮะโปรเอกตองเอซึ่งวันนี้วงลอยซองเราก็แน่นอนครับ ต้องมาร่วมกิจกรรมนะฮะเป็นกิจกรรมภาคอีสานที่ มีน้องๆเด็กๆนะฮะในรุ่นกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือในรุ่นวัยรุ่นลาซาด้าว่ะพี่นนท์
อืม
เขาบอกว่ามีรถแข่งกว่าสองร้อยเจ็ดสิบคันเลยว่ะเพื่อน
วัยรุ่น อื้อฮือ แข่งกันยังไงหมด
เออเดี๋ยวเราไปดูกันนะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนะฮะวัยรุ่นทรงเชงวัยรุ่นโครงไก่เดี๋ยววันนี้จะพาไปคุยทั้งโปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วก็ทีมแข่งสักทีมนึงแล้วก็ตัวขี่ดูว่า ถ้าจะแข่งรุ่นนี้มันต้องมีอะไรและใช้อะไรยังไงบ้างไปชมกันเลยไป let's go ตอนนี้ลุงแอ๊กก็อยู่กับ น้องชายแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดในรุ่นนี้ที่แบบเป็นรถที่ เป็นกระแสอยู่ในฝั่งภาคอีสานของเราแล้วก็เดี๋ยวจะคุยทั้งน้องชายแล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรายการนี้ว่ะพี่นนท์
โปรโมเตอร์ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรเอก
สวัสดีครับ
เป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ ของภาคอีสานเราวันนี้เดี๋ยว วัยรุ่นเองชื่ออะไรนะ
ชื่อมอสครับ
ชื่อมอสเป็นไง
ครับผม
วันนี้ครับโปรเอก
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นน้องเนี่ยมันซิ่งมันแว้นอยู่ก็เลยแบบว่าอยากจะรู้ว่ารถรุ่นนี้ในกติกาในเรื่องของการทำหรือ ค่าใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งตัวขี่ที่
ครับ
ทำให้มีคนมาร่วมเล่นในรุ่นนี้ ชื่อรุ่นอะไรก่อน
เออเด็กๆอยากเล่น
วัยรุ่นลาซาด้าครับ
วัยรุ่นลาซาด้า
อ๋อแค่ชื่อก็อื้อหือสนุกสนุกเนาะช้อปปิ้งง่ายๆอะไรเปล่าความเนี้ย
อ่า ตอนนี้นี่ทำแฮตทริกเลยนะ
ครับ
ทำสลายสถิติอะไรบ้างสำหรับในรุ่น วัยรุ่นลาซาด้าเนี่ย จัดแข่งกันมาเพราะว่าโปรเนี่ยก็อยู่เบื้องหลังแล้วก็เรียกว่า
ครับ
ทั้งช่วย support จัดมาแล้วก็เป็นคนแรกที่จัดรุ่นนี้ไหมสำหรับฝั่งภาคอีสานในปีนี้นะ
เป็น น่าน่าน่าจะใช่ครับ ใช่ครับ
ปีนี้ผมใช้ปีนี้แล้วกันปีอื่นก็ยังไม่ต้องมาเถียงแล้วนะขอปีนี้ในฝั่งภาคอีสานเรานะ
ครับ ก็ สถิติรถเบอร์ สมัครเบอร์เยอะที่สุดคือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เบอร์ รุ่นเดียว
อืมสองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบห้านี่ไม่อยากจะโม้เลยว่า แข่งกันนี่เรียกว่าลุงไม่ต้องอยู่ถ่ายทอดสดหรอกกลับบ้านก่อน เฮ้ยรุ่นนี้รุ่นเดียวเนี่ย
หมดได้ไปร้อยกว่าคันอยู่เลยมั้งเนี่ย
เออ
เฮ้ยน้องชายได้ยินว่าได้โช้คตัว super open ที่สุดของอู่หลายๆซับของ โอ เค ดีมาแล้วเหรอ
ใช่ตัวใหม่เลยยังไม่มีใครใช้เลย
ขอดูหน่อยได้ไหมวะโอ้โห เขาต้มพิเศษมาสำหรับเต้าหู้แปดนิ้วเลยเหรอ
ใช่ครับตัวพิเศษนี่ฮะตัวนี้เลย
มันมีอะไรยังไงบ้างน้องชายเล่าไปหน่อย
ก็มีมีปรับ rebound มีปรับความแข็ง
อ่า อ่า
นี่ครับตัวนี้
ปรับคอม
ใช่แล้วก็มีนี่มีมีที่ขันด้วย
ตั้งสปริงความแข็งสปริงได้ด้วย
ใช่ตั้งสปริงใช่แข็งตั้งสปริงนี่เลย
โอ้โหนี่มาในแพ็กเกจเรียกว่าอันนี้เป็น prototype มีราคาไหมถ้าซื้อจากเพจพี่เต้าหู้แปดริ้วลดเท่าไหร่
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
นะปรับสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ทักไปได้ที่
เพจเต้าหู้แปดริ้วแล้วก็เฟซเต้าหู้แปดริ้วหรือก็อีกที่ Lung X เลยแล้วก็
สะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ใช่แล้วก็หรือทางโอเคดี นี่ครับ
โอ เค ดี Thailand ก็ได้แต่ลดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อะไร <laughs>
Let's go
แข่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงถึงบ่ายสองครับตอนนั้น
เก้าโมงถึงบ่ายสองก็ไปนับ
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามห้าชั่วโมง
ไปนับดูว่ากี่ชั่วโมง และอย่างรุ่นนี้เนี่ยมันกติกาเนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้าง
มันก็
วัดชักมันเป็นยังไงนะไอ้ตากล้องเนี่ยมันมันบอกว่าตากล้องบอกว่าอันนี้เป็นตากล้องจำเป็นของทีมเต้โนนสูงใช่ไหม
อ่า ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานเต้โนนสูงด้วยให้ยืมทั้งตากล้องด้วยเองชื่ออะไรปะ
ยิ้มตัวก่อนยิ้มตัวก่อน
ชิดาครับ
โอ้กล้องมาไม่ทัน
ฮะ
ชิดาครับ
เดินทางมาไม่ทัน
ชื่อดานะ
ลงเดินทางจากกรุงเทพมา
ดาดาดา
ดา
ไม่ทัน
ดา
ด้าอ๋ออันนี้ก็คือมาจากลาซาด้า
ครับ
ได้เลย
แล้วตัวขี่นะ วันนี้ต้องขอบคุณทีมเต้โนนสูงด้วย
คือแถวบ้านนะครับ
อ่ะ
เริ่มแรกผมก็นอนหลับตีสองตีสามมันก็ไล่รถกันทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เนี่ยบ้านโปอยู่ตรงไหน
อยู่ด่านขุนทดนู่น
อยู่ด่านขุนทดเลยนะ
ผมก็คิดนอนคิดเอ้ยพวกมันมันก็สั่งอะไรอ่ะพวก
อ่า
ออนไลน์นะ
ครับ
มาใส่เองประกอบเองก็ไล่กันทั้งวันทั้งคืน
อืม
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 เสร็จผมว่าผมจะเอารุ่นนี้มาลงรายการแข่งยังไงวะผมจะเอาเบอร์สมัครพันหนึ่งเด็กมันก็ต้องไม่มีเงินกันแน่เลย
อ่า
ผมก็เลยคิด step ง่ายๆคือไอ้ท่อนล่างอะเดิมไปเลย
ท่อนล่างเดิมมันจะได้ประหยัดเงิน
เอา เอาคว้าลูกไปห้าสามใหญ่หน่อยวาล์วเดิม
อ่า
อืม
วาล์วเดิม
เปลี่ยนแคมตัวหนึ่ง
อืม
นี่
หนึ่งเลยเห็นเห็นอ่ะ
โอ้นี่ก็เท่ากับว่าเนี่ยนะถ้าเกิดน้องๆจะมาลงเนี่ยค่าใช้จ่ายก็คือท่อนล่างเนี่ยเดิม
ครับ เดิมเลยครับ
เดิมเลย
ใช่ครับ
ไม่แกะท่อนล่างไว้ง่ายๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อลูกเป็นห้าสิบสาม
อืม
ครับคว้านเปลี่ยนขยับไซส์ไป
อ่า
ครับ
อืม
แล้ววาล์วก็ยังเดิม
แล้วก็ วาล์วก็เดิมอีก
โอ้ ว้าวเดินด้วย
ใช่ มีแคมตัวหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อมีแคมตัวหนึ่ง
ครับ
แต่บางทีผมเห็นแบบมันฟาวนะโป บางทีล้อแม่เหล็กสองอันบ้าง
เอามันถ่วงครับมันถ่วงอันนั้นมันถ่วง
มันอ๋อมันถ่วงใช่ไหม
โอ้
มันถ่วง
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนั้นไม่เกี่ยว
โอ้
ก็ไม่รู้ผมไปเห็นตัวสภาพบางทีล้อแม่เหล็กสองอันสามอันห้อยกันไม่ใช่ใช่ไหม
บางทีเห็นเอาตะหลิวกระมังของแม่อะไรมามัดน้ำหนัก
เอาแคมแคมมาแล้ว อ่า
โอ้โห
มันมันไม่ใช่ใช่ไหมโป
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ฟาวนะ
อะไรวะนะ
ไม่ฟาวครับ
อ๋อไม่ฟาว
โอ
ฉะนั้นก็คือแคมเนี่ยเปลี่ยนได้ว่าง่ายๆ
้
เป็นแคมเปลี่ยนได้ครับ
โอท็อปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
แล้วแล้ว สปริงรีเทนเนอร์อะไรเงี้ย
ก็มันส่วนมากก็จะใส่เดิมๆหรือเปล่าครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ห้ามเปลี่ยนก็ได้
ไม่ได้ห้ามใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วมีอะไร
เรือนเดิมครับเรือนเดิม
เรือนเดิม
เดิม
ควนได้ตามสไตล์ควนได้เท่า
นี่ มาดูใกล้ๆ
อืม
ไหนเท่านั้นเลย
เอาเรียกว่าขาดก็
เรื่องของคุณ
มหาอุดอุดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ
ใช่ครับ
ต่อไปคำว่าวัยรุ่น
อ่า
ลาซาด้า นี่จะขยายไปสู่วงการไหนบ้างแล้วเนี่ยกันเนี่ยคอยดูต่อไป
นี่แล้วกล่อง
กล่องเดิมครับเดิมไม่มีเดิมไม่แมปเดิมเดิม
แน่นอน กล่องเดิม อ่าแล้วตัวขี่
ตัวขี่ก็เอามาจากบ้านๆเลยครับ
อย่างนี้
ยังไม่มีชื่อ
เอง
ไม่มี
บ้าน
บ้านๆไหม
ครับบ้านๆไม่
ผลงานยังไม่มี
ว่าไม่เคยไม่เคยขี่ในสนามครับ
เคยขี่ในงานในถ้วยไม่เคยไม่เคยขี่ในสนามครับ
อ๋อคือไม่เคยขี่รายการไม่ว่าจะเป็นรายการใหญ่ เอส เอ็ม ดี เอ็น จีโอ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ไอ อาร์ ซี
ครับ
ใช่ครับไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ชัดเจน
ลุงสังเกตบางครั้งไหมรถแข่งมาจอดรอเป็นสิบเลยตัวขี่ไม่มี
อ่า ครับ ตัวขี่ไม่มี
อ่า
เออเราก็ต้องปั้นใหม่ใหม่ใหม่ขึ้นมา
อ่า ถ้างั้นแสดงว่ารายการเนี้ย
ไปโชว์ฝีมือกัน
ในรุ่นเนี้ยที่จัดเนี่ยคือเปิดให้แบบดาวรุ่งอย่างเงี้ย
ใช่เปิด
เฮ้ย
อ่า
โอกาสให้
เองอายุเท่าไหร่
มาฉายแววกันเลยเนาะ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบปี
ครับ
นี่กูบอกก่อนเลยนะเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเห็นเห็นเครื่องอย่างนี้นี่โอ้ผมเห็นเนี่ยเปิดปุ๊บเข้าไป
เจ็ดสิบแปดนะ
stage เลย คือรุ่นนี้แบบว่าเป็นรุ่นไฮไลท์อ่ะ
งัดเลย โอ้โห
ที่แบบมือใหม่ๆใช่ไหมโป
ใช่ครับ
ถ้าเวลาขี่นี่เฮ้ยเองฝึกยังไงวะเองบอกหน่อยดิ
เออ วิธีการฝึกวิธีการฝึกออกตัว
ก็
คุมคันเร่งยังไงลองทำหน่อยลองจัดทรงดูหน่อยดิว่าแบบมัน
ตาม อ่า อ่ามาลองดูมาโชว์ท่าให้ลูกลุงดูหน่อย
ไม่ให้มัน ลุงเห็นเปิดบางทีรุ่นเนี้ยคือต้องแบบให้ตากล้องแบบจับตลอดเลยว่าบางทีเดี๋ยวยกล้อบ้างเดี๋ยวความบางหงายท้องบ้างเลย
เออสีสันนะสีสันนะ
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
คนชอบดูคนชอบดู
อีกเครื่องเลยเหรอ
ไอ้คัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาท่าก่อนเอาท่าก่อนใจเย็นไว้
นี่นะดูท่าดูท่าดูท่าคอนเซปต์คอนเซปต์ตอนขี่อ่ะเอ้ย
โอ้ยมันใจร้อนว่ะ
จะเอาเลยไหม
เครื่องเราแล้วแม่งขับหนึ่งล้อแล้ว
จะเอาอย่างเดียวเลย มันจะเอาอย่างเดียวเลยว่ะ
ขับหนึ่งล้อแล้วเนี่ย อ่าท่านั่งไงโอ้
อ่า
เบาะตั้งเยอะทำไมนั่งแค่นั้นน่ะ
คน นะเออเพราะอะไรเพราะอะไร
เออ ที่เหลือเองตัดออกก็ได้นะเนี่ย
เออเพราะอะไร
กดหน้าครับไม่ให้รถงัด
เพราะอะไร อ๋อไม่มันงัดโอ
อ๋อ
ครับ
ไอ้ที่แบบพวกมือใหม่ที่แบบว่าขี่แล้วมันงัดเนี่ยเพราะว่าเขาไม่นั่งกดอย่างนี้ใช่ไหม
้
ก็แล้วแต่คนครับบางคนก็ทิ้งคลัตช์บางคนก็เกาะคลัตช์ออก
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวคุยกับโปรเอกเสร็จปุ๊บ เองเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยได้ไหม
อืม
โชว์ทักษะเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากจะมาขี่รถทรงเชงพี่นนท์
อ่าหนึ่งซอง ง่าย
และและเองว่าถ้าลุงขี่มึงว่าจะไหวไหมวะ
ลุงขอดูหนึ่งซอง
ฮะ
น่าจะยกล้อเลยลุง
ไหวไหมวะ
ท่าท่าลุงจะเป็นยังไงขอดูท่าลุงด้วยนะเออท่าลุงท่าเด็ก
เฮ้ย ต้องบอกก่อนเลยนะเว้ยรถลุงเนี่ย ระดับสี่สิบห้าสิบแรงเลยนะเว้ยอันนี้จะกี่แรงวะเนี่ย
เออ เออ
ยี่สิบแรงเองอะ
เออ
ยังเอาอยู่เลยอะ
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูลุงเอ็กซ์ลองขี่ วันงานนะตอนนี้คุณพิมพ์ กดไลค์กดแชร์งานของโปรเอกหน่อยซึ่งจะจัดในวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ย
ครับ อ่า เสาร์นี้แล้วนะ
ถ้าวิดีโอออกก็น่าจะใกล้เคียงใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็มาร่วมได้เลยโปร
ใช่ใช่ ใช่
ค่าสมัครอะไรยังไงแบบไหนอีกที
ค่าสมัครเบอร์ละสามร้อยบาทครับ
เบอร์ละสามร้อย
นั่นโอ้โห
วันรายการนี้ผมแจกสิบอันดับนะครับ
สิบอันดับด้วย
อ๋อ
ใช่ครับถ้วย
มีถ้วยไหม
โอ้โห
ถ้วยสิบอันดับครับ
ได้ได้ถ้วยกลับด้วยสามร้อยบาทได้ถ้วยด้วยโอ้โห
มีถ้วยด้วยไอ้นนท์ มึงเอาสักหน่อยไหมกูมีรถอยู่คันหนึ่งที่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเลยเอาเลยขนมาเลยอย่างนั้น
มึงลองไหม มึงลองนะ
ขนเลยอย่างนั้นโอ้ลุงขอถ้วยกลับด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมึงลองยืมรถน้องมึงขี่กัน
<laughs> เอ้ยไม่เอาอย่าพลาดขึ้นมาจะลำบากทำรถน้องคืน
แล้ว ค่าผ่านประตู
ค่าผ่านประตูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมของสมนาคุณครับ
ไม่ทัน
เฮ้ยมีของสมน้ำหน้าคุณด้วยว่ะ
อืม
นี่ค่าค่าผ่านประตูร้อยห้าสิบแล้วยังมีของแจกของแถม
เข้ามาแล้วได้ลุ้นนะเนี่ย
ใช่ใช่แจกแจกจาก ผ่านประตูเข้ามาเลย
จากจากผ่านประตูแล้ว
โอ้
ครับ
เก็บหางบัตรไว้อีก
เก็บหางบัตรไว้ลุ้นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เฮ้ยแจกมอเตอร์ไซค์อีกเหรอ
โอ้โห ได้มอไซค์กลับโอ้โห
แจกรถอะไร
แจกมีโอครับ
แจกมีโอเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ร้อยห้าสิบถ้าไม่ถามไม่ได้โป
ครับ
เฮ้ยเองเป็นวัยรุ่นทรงเชงเนี่ยเองทำไมเลือกใช้วงล้อเอสตองวะ
นี่ นี่อ่ะ
เบาครับ เบาและแข็ง
นี่ได้ไหนเอสตองมาแล้ว
เองยกให้ดูหน่อยดิแล้วเองบอกว่าเบาอ่ะ
เบาเบาจริงครับ
ยกยกยกหน่อยว่าเบา
ลุยยกไง
เบาจริงครับเบาจริง
จริงป่าวะ อาจจะจับจับนี้
แม่จะยกงี้เหรออ่า
ครับเบาจริง
นี่
ไม่รู้เบาดีเฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังไม่ดี
มันยกคว่ำเลยเว้ย เออเดี๋ยวเอเสียเดี๋ยวเอเสีย
นี่ดูเอาแล้วกันว่าเบาไม่เบา
เดี๋ยววันงานก็จะมี
มีอะไรบ้าง
วงล้อเอสตอง
มา
แล้วก็อะไรเนี่ยจัดบูธอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
เยอะ
อ๋อโอเควุฒวุฒอีเวนต์งาน
มี วัน รอบนี้มี ใครมีอะไรน่าสนใจต้องบอกน้องๆหน่อยจะได้
มี หลักๆก็จะเป็นวงล้อเอสตองครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เฮงสกูที่ส่งของมาแจกแล้วก็เป็น
อ่า
เอ็น พี Part ที่มาแจกอะไร
อ่าเบียร์ขอนแก่นลงเก็บเบียร์
แล้ว แล้วก็เบียร์ขอนแก่นครับแล้วก็
อืม
อ่าช่างกอ
หนึ่งหกแปดช็อป
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ช่างต่อนครพนม
โอ้โห
อืม
หลายหลายท่านครับคิดไม่ออกตอนนี้
ลงกึ่งชำนาญทั้งต่อ
<laughs> เดี๋ยว
ครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเนี่ยตอนแรกโปบอกว่าผมกลัวสัมภาษณ์แล้ว พูดไม่ออกหรือคิดไม่ออก
ครับ
อืม
นะก็อาจจะพูดไม่เก่ง
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูในข้อความ
แต่ว่า ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามแล้วก็
อืม
ได้ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย
อืม
แต่เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวลุงจะไปฝึกการขี่ทรงเชงกับวัยรุ่นมันก่อนตอนนี้บอกเลยโปรผมมาจริงๆเลยนะ
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผม ไปเบิกรถมาแล้วคันหนึ่งเนี่ยสีฟ้าอย่างนี้ด้วยเลย
อืม
สำหรับน้องๆที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นทรงเชงวัยรุ่นคงไก่อยากให้ลุงเนี่ยทำรถแต่ว่าจะหาตัวขี่น้องๆมือใหม่นี่แหละ
อืม
ครับ
เรียกว่าปั้น ให้ขี่ที่โคราชประจำไปเลยหนึ่งคัน
ครับ ได้
เขามีรถเขาคันหนึ่งเนี่ย
อุ้ย นี่เหรอ
ใช่ทรงเจ๋งที่
โอ้ โห
ชื่ออะไร
ขับมาแข่ง คืออบเอื้อครับ
อ๋อ
พร้อมขี่เลยไหมลูก
นี่สิ้นปีจะเอาไป เอ็น จี โอ ด้วยนะเนี่ยรถเขา
เออว่าโอ้โห
นี่
ไปขี่ให้พ่อแล้ว
ก็ติดตามชมแล้วก็ มาร่วมงานกันได้นะครับ
ได้ครับเสาร์เสาร์นี้เสาร์ที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับ
เสาร์นี้นะครับ สามสิบเอ็ดสิงหาเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันขี่ยังไงกับ มันหลับแล้ว
บอส มานี่เลย
เดี๋ยวยังสาธิตการขับขี่หน่อยนะอีกสักรอบนึงว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันต้องมีการเตรียมตัวจัดทรงจัดอะไรยังไงเผื่อเป็นแนวทางให้น้องๆมือใหม่
อ่าอ่า อ่าสักหนึ่งไฟ
ได้ครับ
เวลามาขี่มาแข่งขันกันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
ใช่หลังถนนกับไฟจริง
นะ
สนามแรก
อ่า
เออ
สนามแรกที่พวกเขาแข่งกันที่ผมจะแข่งกัน
ครับ
มันออกแบบต่อแถวปั้งต่อแถวปั้งกรรมการยืนเกาหัวเรียกมันกลับมาแข่งใหม่อีกรอบเขาจดเวลาไม่ทัน
เออ อ๋อคือมันความห้าวความพร้อมมันเยอะ
<laughs>
ใช่พอไอ้คันนี้ออกไอ้คันนี้ต่อคิวออกตามตูดกันเลยไม่รอกันนึกถึงเต้นเลย
มาก มันนึกว่าแหวนมั้ง
เคยชิน เออเคยชินเคยชินเอาไว้ไปก่อน
มันนึกว่าแหวนเอาแล้วก็จะพูดถึงนี่ ลืมเลยมีแหวนไหม
มีครับ
มีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
สนามที่แล้วกับกหนึ่งหกแปดช็อปไอ้น้องถ้าเองดูอยู่นะเว้ย สนามที่แล้วเนี่ยได้กันไปแค่คนละรอบ
ใช่
อืม
ยังไม่สุดสนามนี้แว้นเป็นยังไงบอกน้องๆไปหน่อยเตรียมรถมาแบบไหนยังไง
ใช่ เว้นประมาณ
อ่า
เอาให้พังไปข้างนึงครับ
อือหือ
โอ้โหได้เลย
รุ่นแข่งมันสิบสองรุ่นน่ะ
อ๋อรุ่นแข่งสิบสองรุ่น
ผม ผมให้ถึงเช้าเลยครับ
อุ้ย
รุ่นแข่งจบจัดเลย
ถึงเช้าเลยนะ มา
อ่า
แว้นยาวๆไปเลยครับ
คุ้มค่าเว้ยเตรียมน้ำมันมาให้ทับพอกันนะ
เอารถมาเสิร์ฟลุงได้เลยนะจะบอกให้รอบนี้ลุงเอารถมาหกคัน
เออ เออ
แต่ขี่คันเดียว
เออ เออพี่นนท์เอาด้วยนะคราวคราวที่แล้วไม่มีรถ
แว้นรอบแรก
พี่นนท์เมื่อเอากี่คัน
คราวนี้มี เออ
มึงเอากี่คัน
พัดพี่เสร็จยัง
สิงห์วันนิดนึงแล้วโอ้ทันโอ้ยทันแน่โอ้ยทันตอนแรกไม่ทันผ่าไล่ข้อมากัน
เออ อืมเดี๋ยวเตรียมรถมาวิ่งกันแบบว่าจะได้สนุกสนานใคร
ได้ครับ
อยาก มาทำคลิปร่วมกันก็ได้
ได้ครับผม
นะครับก็มาถ่ายรูปมารับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ครับนี่บูธเอสตองอยู่บูธแรกเลย
ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวไปดูการขับขี่จากนี่น้องชายของเรา
เนี่ย เต้นนอยู่อ่ะ
วันนี้ขอบคุณโปรเอกมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณโปรเอกนะครับขอบคุณครับ
ก็ไม่รบกวนโปรเอกแล้วเดี๋ยว ลองทำคลิปขี่กับน้องดูนะ
อ่ะ
ไป วัยรุ่นจัด ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงของการขับขี่แล้ว เฮ้ย มันมีเทคนิคอะไรยังไงบ้าง สำหรับการขี่
ไม่ลื่น ไม่เหนียวเกินไป
อืม
กลาง
เดี๋ยวให้น้องมันขี่ก่อนเลยจะมาอธิบายให้ เด็กๆที่เป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยนะถ้าใครเป็นโปรอยู่แล้วเองก็กดข้ามไปก่อนเลยในช่วงนี้แต่ถ้าใครยังเป็นมือใหม่แล้วสนใจจะมาขี่ ดูคลิปนี้ เองเป็นโปรเลยใช่ไหม ตอนนี้ลุงก็จะขี่เองแล้ว มึงว่ากูจะไหวไหม safety ก่อน มึงว่ากูจะไหวไหมเปล่าหรอกมันไม่เอาหมวก มันให้จับรถให้ เป็นเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูมันไล่น้ำมันสำหรับทรงเชงเนี่ยมันจะต้องมีการวอร์มเครื่องใช่ไหมอุณหภูมิมันต้องได้ แต่ตอนนี้ตัวขี่มันแบวหมวกกันน็อกเฉยๆนี่นะสำหรับน้องๆที่จะมาสนามนะครับอย่างแรกนะที่ต้องมีนะหมวกกันน็อกนะครับ ถุงมือเนี่ย เป็นถุงมือพิเศษ
เรียกกูรุ่นรุ่นไหนมาเนี่ย
ไอ้นี่มันจะไปต่อยมวยหรือไงวะ
รุ่นอะไรเนี่ย
มือครับ
ฮะ
โอ
เคสนิดหน่อย
ยิมิดเหรอ้เอ็งไปทำอะไรกับมือขวามันถึงเป็นอย่างนี้พี่นนท์มันไปทำอะไรมาวะ
มันไปทุบน้ำแข็งเหรอ จากประสบการณ์นี้แม่งทุบฝาผนังเหรอ
รองเท้านะครับแนะนำว่าควรเป็นรองเท้าผ้าใบยี่ห้ออะไรก็ได้
ครับผม
อย่างนี้เนี่ยเขาใส่ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรวะ
ตัวนี้ครับ
โอนิซุกะ
เอานี้อ่ะ
เสื้อนะครับเป็นแขนยาวเนาะ
ครับ
หมวกเนี่ยต้องเป็น อย่างนี้ เพื่อความปลอดภัย วันนี้เราจะโชว์สเต็ปเอาแค่หกสิบฟุต
ได้
นะ เพราะว่าท้ายเส้นเขาก็ยัง จัด track จัดอะไรอยู่ เองหกสิบฟุตพอนะ เองไม่ต้องไปถึงสองร้อยเมตรนะเว้ย หลังจากที่ warm เครื่องได้อุณหภูมิแล้วยังไงต่อ
ก็ burn ยางครับ
burn ยาง burn ยางมีเทคนิคไหม
ก็แล้วแต่คนชอบครับ
ต้องจับตูดไหม
ไม่ต้องครับ
นี่ หลายๆคนถามว่ามันเอาขาไว้ตรงนั้นทำไมนะ ไม่งั้นมันจะ burn ไม่ได้ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ มันไม่มีพักเท้า
เฮ้ยเครื่องมันยังไม่ได้อุณหภูมิเว้ยอันนี้แค่แบบตัวอย่าง เดี๋ยวให้มันแก้มืออีกรอบ เครื่องไม่ได้อุณหภูมิใช่ไหมเนี่ย ฮะ track มันลื่นอ๋อเดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบขอ
เบอร์น้อยไปเบอร์น้อยไป
ใจเย็นๆนะเว้ยพวกเองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะเว้ยใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนช่างบอกว่า track มันลื่น
เบอร์น้อยไป
เฮ้ย ไหวไหมน้องชาย
ไหวครับ
ต้องลุงไหมต้องถึงมือลุงไหมวะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยลุงโชว์หน่อย
เฮ้ยไปอีกรอบหนึ่งดิแก้ตัวก่อน
ลุงรองเท้าแตะลุงไม่พร้อมลุงไม่พร้อม
โอ้โหไม่ดูลุงบ้างเลยแต่งตัวนี้แม่งขี่ไม่ได้
ดูรองเท้าแตะ หมวกลุงไม่ใส่ก็ได้แล้ว
เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันไว้วันนี้ อี พี นี้ต้องรู้สึกว่าอุณหภูมิไม่ได้ว่ะเอ้ยเดี๋ยวถามมันก่อนเดี๋ยวถามมันก่อนว่าเป็นอะไร
แก้หน่อยไปแก้หน่อย
เฮ้ยเป็นไงวะ
รถเพิ่งประกอบครับ
อ๋อ
รถเพิ่งประกอบอยู่อันนี้ยังไม่ได้ไล่
อ๋อโอเคโอเคต้องไล่น้ำมันไล่น้ำมันใหม่
นี่จะบอกให้นะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการกักเว้ยไม่อยากให้เห็นว่ารถมันแรงแค่ไหน ใช่ไหม มึงแก้ตัวให้ไล่มอสมึงบอกไปดิใช่ครับผม
ไล่
ก็
ไล่กราฟใหม่
เดี๋ยวสำหรับน้องๆที่ดู อี พี นี้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปคุยในเรื่องของ กติกาการทำรถรุ่นนี้กันสำหรับวัยรุ่น ลาซาด้า นะแล้วก็ ในตัวรถแล้วก็เจอกับโปรโมเตอร์ผู้จัดกันว่ามีรายละเอียดยังไงเผื่อใครที่สนใจอยากจะมาร่วมสนุกนะครับกับ โปรเอกตองเอแล้วก็แฟนเพจอุ๋งร้อยสตองนะก็ไปฟังรายละเอียดกันได้ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.